ค่ะหนูชื่อปุ๊กนะคะ
อ่ะดังๆดัง
คือเพิ่งติดตามอาจารย์ได้น่าจะสักประมาณสามเดือนค่ะคือก่อนหน้านี้หนูแบบน่าจะเป็นโรคซึมเศร้า
ๆอืมโอเค อืม ค่ะ หนูอายุเท่าไหร่คะลูก อายุเท่าไหร่
สามสิบแปดค่ะ
ปีนี้ สามโอ้โหนี่เท่ากับลูกเอ็นดูเลยนะแปดเออแปดสี่หนึ่งเก้าแปดสี่ปีเอ้ยแปดสี่นี่เดือนอะไร
สิงหา
เดือนห้าอันนี้ปีหนูหรือปีอะไรนะปีปีหนูใช่ไหมเออลูกชายอาจารย์เนี่ยมกรามกรานะคะ
สิงสิงหาค่ะสิงหา ปีหนูค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทำงานแล้วยังลูกอ่ะเอานี่ขึ้นมานะคะ
แล้วค่ะ
ทำงานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วสาเหตุที่ซึมเศร้านี่เป็นเพราะว่าเรื่องงานเรื่องความกดดันอะไรต่ออะไรนี่ใช่ไหม
มันเหมือนเป็นปมอะไรก็ไม่รู้ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็
อืมอ่าโอเค
ช่วงโควิดที่ผ่านมา
อืมโอเค
หนู
มันก็ยิ่งถูกกดดันมากขึ้นใช่ไหมอืมโอเค
แต่ว่าหนูก็พยายามที่จะถ้าในทางโลกอะค่ะหนูก็พยายามที่จะแบบเปลี่ยน
อืมอืม
mindset ทำอะไรที่มีความสุขแบบเลี้ยงหมานู่นนี่นั่นอะไรอะค่ะหนูก็รู้สึกว่าเออหนูดีขึ้นแต่ว่าไอ้ไอ้จุดที่มัน
อืมอืม อืม มันมีจุดอยู่ข้างในใช่ไหมที่เราก็ยังไม่เข้าใจใช่ไหมเป็นปม ใช่ไหมอืม
ที่กลวงโบอะค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันแบบหนูเป็นแก้วที่แบบร้าวอะค่ะ
อ๋อ โอเค อืมอืมอืม แล้วก็ไม่รู้จะช่วยตัวเองยังไงใช่ไหมอืมอืมอืมโอเคแล้วยังไงคะแล้วหนูมาเจออาจารย์เนี่ยได้ยังไงหนูมาเจออาจารย์ได้ยังไง
ค่ะ ก็ มันก็มีคลิปเด้งอะค่ะเด้งใน YouTube หนูก็เห็นอาจารย์ไปสัมภาษณ์กับคุณนาตาลี
อ๋อคลิปเด้ง อ่าโอเค
ซึ่ง หนูก็ไม่เคยคุณตามคุณนาตาลีอะไรเงี้ยมาก่อนนะคะเออมันก็ขึ้นมาแล้วพอหนูฟังหนูก็เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะแบบแปลกใจมาก
อ่าฮะโอเค อืมอืมอืม
หนูก็เลยแบบอ่ะฟังเรื่องจักรวาลมันก็สนุกเรื่องมนุษย์ต่างดาวก็สนุกเงี้ยค่ะ
อืมอืม
จนอ่ะลองนั่งสมาธิดูตามอาจารย์ละกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมโอเค
หนูก็แบบอ่ะนั่งพอฟังเรื่องมนุษย์ต่างดาวเสร็จหนูก็นั่งสมาธิตามคลิป
โอเค อืมฮึ
มันก็สั้นๆนะคะหนูก็เฮ้ยมันเกิดสภาวะที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สภาวะอะไรคะหนู
ก็คือหนูรู้สึกสงบหนูรู้สึกนิ่งอย่างเงี้ยค่ะ
มันเต็มข้างในใช่ไหมไอ้ที่โหวโหวอืม
เออค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเอาจริงหนูก็เป็นชาวพุทธที่เอาก็แค่ไปทำไปวัดกับคุณแม่อะไรเงี้ย
ตามทะเบียนบ้านเขาเรียกใช่ไหม
<laughs> ค่ะแล้วหนูก็คือจริงๆหนูตั้งใจแล้วว่าเออหนูจะไม่มีศาสนาแล้วด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ตามทะเบียนบ้าน อืมโอเค
เออจนพออ่ะหนูก็คิดว่าเฮ้ยหนูน่าจะลองดูสักตั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งนะอะไรเงี้ย
อืม
ฝึกนั่งสมาธิคืนต่อมาหนูก็เอาเลยค่ะก็คือเปิดคลิปเออรอบพื้นฐานของอาจารย์นะคะ
อืมฮึ
เออแล้วหนูก็แบบปล่อยใจไม่คิดอะไรเยอะไม่ไม่มีความรู้เรื่องศาสนาอะไรด้วยซ้ำเงี้ยค่ะก็ทำไปเลยค่ะปรากฏแบบ
โอเค
มันมัน
เห็นความสงบไหม
อืมมันมันเกิดปัญญาด้วยอะค่ะ
อ๋อโอเค
คือหนูเห็นแล้วเหมือนหนูอยู่ไอช่องว่างของใจหนู เห็นเลยค่ะแล้วมันก็
เห็นชัดเจน
ไอ้พวกเจอรี่อะมันเข้ามันก็เด้งแล้วก้องหลุดออกไปอะค่ะเหมือนอยู่หนูอยู่ในกล่องที่แบบไม่มีอะไรมาทำร้ายหนูได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
เออแล้วแล้วไอ้มันไอ้ไอ้ปัญญาที่มันเกิดขึ้นกับหนูคืนนั้นนะคะหนูเข้าใจหมดเลยว่าความว่างพุทธศาสนากับคริสตศาสนาค่ะมันคือเรื่องเดียวกัน
อืม เรื่องเดียวกัน
เรื่องความรักแบบไร้เงื่อนไข
โอ้นี่ทำไมเร็วมากเลยนะเนี่ย
เออมันหนูงงมากมันเป็นแบบสองวันที่แบบเปลี่ยนชีวิตหนูเลยอะค่ะ
เร็วมากเลย เปลี่ยนเลยใช่ไหมโอ้นี่หลังตีนเป็นหน้ามือจริงๆเลยเนาะ
แล้วพอหลังจากนั้นนะคะแบบ
อืม
เออแล้วพอเออหนูแล้วก็ไอไอเหมือนปัญญาที่มันเกิดมันก็มีพวกเรื่องแบบข้าวของที่หนูซื้อมาอย่างเงี้ยที่หนูคิดว่ามันเติมเต็มหนูได้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็ชอบช้อปปิ้งซื้อของอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไร้สาระมากค่ะมันเหมือนหนูแบบไม่อินกับสิ่งนี้แล้วเลยเออปลดล็อกอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ปลดล็อก ปลดล็อกเลย
เออพอหลังจากนั้นคือแต่หนูก็งงว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับหนูอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังจากนั้นคือหนูเข้าใจเลยว่าแบบอ่ะศาสนาทั้งสองศาสนาหรือไม่ว่าศาสนาไหนมันคือเรื่องเดียวกันเงี้ยค่ะคือมันเป็นความเข้าใจที่มันเกิดขึ้นเองเงี้ยค่ะจากการนั่งสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
เออ
นี่นี่นี่แค่สามเดือนที่ผ่านมานี่เองเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็มันก็คือสองวันแรกที่หนูเจออาจารย์แล้วก็แบบฝึกตามแค่สองครั้งแค่นั้นเองค่ะ
เหรอ ก็คือนี่นี่คือครั้งแรกเลยที่มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว้าว
ไอ้ที่หนูฝึกคือผ่าน YouTube ค่ะ
อืม
เออแล้วแล้วหนูพอหลังจากนั้นคืออาการซึมเศร้าของหนูอะหนูงงเลยว่าแบบหนูรู้สึกว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับหนูมาก่อนไอ้ที่ผ่านมามันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะไอ้อาการนั้นคือไอ้ไอ้ความรู้สึกของหนูที่เหมือนเป็นแก้วที่แตกอะค่ะ
อืม อืมอืม
มันไม่มีเลยค่ะ
หายไปแล้ว
มันเติมเต็มแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะค่ะแบบ
โอ้ นี่แค่ได้ปลาตัวนี้ก็คุ้มชิบเป่งแล้วเนี่ย
แล้ว
เนี่ย
แล้วหนูก็คือพิมพ์หาอาจารย์ใน Facebook อะแต่เหมือนอาจารย์ไม่เห็นหนูก็พยายามจะพิมพ์ไปใน
อืม
YouTube คือเหมือนแบบไอ้ที่ข้อข้อความที่หนูจะพิมพ์อะค่ะมันน่าจะยาวสักกระดาษ เอ สี่ ได้อะแล้วเหมือน YouTube มันก็ไม่ยอมให้หนูแบบกด
อืม
enter เข้าไปค่ะหนูก็คิดว่าเออหนูว่าต้องมา
อืม โอเค ค่ะค่ะ
ต้องมาพบอาจารย์ค่ะ
โอ้สาธุ สาธุลูกสาธุ สาธุ โอ้นี่เนี่ยคุ้มมากนี่ก็คือชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนเลยละ หลังตีนเป็นหน้ามือ ฉะนั้นในเหตุการณ์อันนั้นช่วงล็อกดาวน์ที่ซึมเศร้าอะไรนะ ตรงนั้นน่ะก็คือเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายแหละ ที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆเนี่ยขึ้น ฉะนั้นใครที่มาเจอของดีนะ จะต้องผ่านอะไรที่มัน อื้อหือ เนี่ยหนักหนาสากรรจ์เนี่ยอย่างนี้
ไอ้เรื่อง Dark Night of the Soul อะไรเงี้ยค่ะหนูว่าหนูหนูแบบ
อ่าใช่ ผ่านมาแล้ว
อืม
ผ่านมาแล้ว นี่นะเห็นลูกของคนอื่นเนี่ยได้อย่างนี้นะ ลูกเรา ลูกเอ็นดูเนี่ยก็คือซึมเศร้าอะไรมาก่อนเนี่ยอายุเท่านี้เลย อายุเท่านี้เลย ซึมเศร้าอะไรแต่แต่คือไอ้ที่เขากินยาเนี่ย แต่ไม่ได้กินยาใช่ไหมไม่ได้กินยาใช่ไหมเนี่ยเขากินเขากิน
ไม่ได้กินนะคะ
แต่ว่าผ่านมาสี่ห้าปีแล้ว ห้าปีที่เขาเลิกกินยา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรายิ่งมาเจอเนี่ยพี่ชายเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเขาก็มันก็มันก็ดาว มันก็ดาวนะคะ แล้วเราพยายามที่จะ คือคนเป็นแม่แล้วเป็นครูด้วยสอนลูกตัวเองไม่ได้
ต้องให้คลิปเด้งนะคะ
ต้องให้ต้องให้คลิปเองไม่อาจารย์เนี่ยก็พูดอย่างนี้ไงเราจะต้องไปเนี่ยนะคะตีหัวเมืองฝ่ายเหนือฝ่ายใต้แล้วค่อยมาโอบเมืองหลวงก็คือต้องทำให้ตัวเองดังเป็นพลุไปเลยแล้วค่อยอ๋อแม่ฉันอย่างนี้เหรอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูซิว่าแม่สอนอะไรประเภทอย่างนี้ใช่ไหมต้องส่งไปสอนลูกชายต่อ
เอาเอาเคสนี้ให้ลูก
นะ
ดูอาจารย์ดู
อะไรนะคะ
เอาคลิปนี้ให้
ส่ง
เอาคลิปนี้ให้ลูกอาจารย์ดู
เอาคลิปดู นี่ไงไอ้ไอ้ความแตกต่างทางด้านภาษาเนี่ยมันคือที่จริงเนี่ยนะเขาก็ได้อ่านแหละพวก feedback อะไรแต่อะไรมันกลายเป็นเรื่องเคยชินเนี่ยของเขาเข้าใจไหมที่เขาก็เฝือของเขาอะจนเราก็ไม่ไม่พูดแล้วในขณะเราทำถึงจุดที่เราเราสร้างสถาบันเนี่ยเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ไม่รู้จะต้องไปตีหัวเมืองฝ่ายเหนือฝ่ายใต้อีกเท่าไหร่อะถึงจะโอบเมืองหลวงได้อยู่ไม่รู้สาธุค่ะลูกสาธุสาธุโอเคนะคะโอ้จ้ะดีมากเลยนี่คุณแม่ก็หายห่วงแล้วเนาะเพราะไม่มีอะไรเจ็บสำหรับพ่อแม่นะคะที่เห็นลูกเนี่ยนะคะซึมเศร้าเจ็บมากแล้วเราไม่รู้จะช่วยเขายังไงเนี่ยก็ได้แต่อยู่อยู่ตรงนั้นเนี่ยกับเขาดีค่ะลูกชื่ออะไรนะหนูหนูชื่ออะไรปุ๊กใช่ไหมปุ๊กนะโอเคเข้ามาในห้องจับเข่าแล้วยังเข้ามานะคะเข้ามาในห้องจับเข่าเนี่ยจะได้เออเอออาจารย์ก็อยากจะแนะนำนะถ้าถ้าสมมุติว่ามีอะไรเนี่ยในไอไอการบริการเนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่อง คิว เอช เอช ที เนี่ยนะคะมันบางอย่างนะมันเป็นปมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอดีตชาติเนี่ยก็เป็นได้อันนี้อาจารย์จะช่วยปลดล็อกได้เยอะของอาจารย์เนี่ยที่มี session กับเจเนี่ยทำให้อาจารย์เนี่ยเข้าใจปฏิปต่ออะไรต่ออะไรเนี่ยได้เยอะมากเลยได้เยอะมากอ่ะโอเคนะคะอ่ะใครคะ
ขอบคุณครับอนุโมทนาบุญกับคุณปุ๊กด้วยครับ